สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจอยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะยินดีต้อนรับกระชูช่องป้าจอยเด้อเนาะเมื่อนี้ก็น,น้องวาสนาารม์บ่ค่อยจอยพี่น้องเลยเนาะพ<อ>ีสาวนี่พาเพื่อนไปฉีดวัคซีนพี่น้องเลยเนาะ งงเงยบอลงแต่ตักเลยพี่น้องไอ้เผื่อฉันนั่นเาะนะใสยดุกใส่ใสพี่พี่ดูกพี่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 พพจ้าเอกจ้าเอ๋เอสใส่ดุกสไยไ่ใ่ใึฮึมมืมีหลายเป็นไข่วดลูกบบโอ้ยใสดุ๊กใส่ฮึึ มีอุ้มตลอดเลยพี่น้อง้ใ่ด้บ้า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 บ้มาลงมาดินอยู่รุมมาถอดรุมมงดิดนุมบะใฮ้ยเหรฮ้ยเฮ้ยเ้้เห็นอย่าง่ะ

ไายดอกใสเพื่อส<อ>ิดินได้พี่น้องเอุ้ยอุ้มมืดอเบิ้ลอุ้มมืดอเบิบนเพื่อสิดินได้นี่ก็ได้ไปดูอืมหายดอกใสอืมหายว้ายใสอารมณ์ดีตัว เริ่มดีแล้วบลูกบอใช่ใช่หรอใช่ใช่ใช่อืมอืมใช่อืม ุูจาบอนดยกดอกดดยเห้ยยนั่น้นมพัดดนแล้วไทยดูอืมอืมจ้าอีจ้าอีโอเโอเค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 ลมมาจ่อยบอลูกบ่อมโอ้ ให้มหาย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 ึใช่อาเืยนอาเือนเือนมาซานเด้ยิงผ้าเอ้ยใช่ใช่เียงยังนะเงยังด Thấy rồi Hứ Hứ Thấy một trời đó Mà nè, ba luôn ơi Thấy đâu

บื้มือพี่นออ้งนงองเงนาะงงเงี้ยเนาะงงเงี้ยเทว่าเหมือนนี่ใช้ดูใช่นะใช่นะเบิง้งค่ะวายจกปากลูกกระดิยาให้ดูหางกระดิ่งไรพี่น้องไงเนาะไขโโ่โอ้เอาเอาข่าลดุดูเอาขาเดใจใช่ดูหืมเฮ้ยเฮ้ยปากเปืี่ยนเมื่อไหร่นี่ มันนอนแม่เปื ok ่อนมาแลยนี่วะหายอุ้ยน้ำลายย่อยแก้มแนวนี้นะย่อยแก้มแล้วย่อยแก้มแล้วโอ่ะจ้าอ่ะจ้าอ่ะาอ่ะจ้าอ่ะจ้าไอ้ชื่อหมใช่ไหมใช่อารมณ์ดีเด้อบ่อารมณ์ดีแล้วบ่อารมณ์มัดีเบิดมือมัอนี้พี่น้องเลยนะ เพิ่นให้ป้าจอยทายลงกับคลิปป้าจอยกับเดือง้องไงลงกับโบได้มือนนี่ให้ลูกไวจะเอาเขาเลิกได้เล้อวกเล้อวกแต่แล้วลูกเอ้ยบ่เฮียอาทองก็ไปบูดินบุญป้าแล้วเลยพากขาไปดินบุญอย่าไปเป็นไข่มาลูกบ่ไม่ได้ไปซ้ำเมือนนี่ bước mấy hết mưa hả bước mấy hết mưa hả Vân ừ? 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 Thầy hử hết mưa hử hử hết hử hử mưa chồm hử

Ba-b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 a Ba-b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 a Ui, pasir baluk, pasir baluk Pasir baluk Nah Nah Ba-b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 a ba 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 Ha ยังกลุกเรียแฮ่นบออเออบ่เออยงกลุกเรียแฮ่นบ่มาลุโอ้ยกกเียแล้วมนี่โอ้ยเก็กเียแล้วมนี่ฮะ เบิ ον, เ้งเบิเ้งเบิ้งช็ดบ้านอนไหมพี่พี่พี่เบิ้งแห่เ็ดใหายมึงหน่อยแก้มอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยพะโลห่างอันอ่อนอยู่บนมือมันนี่บ่บ่บ่หากกระดูดมือไล่บ่ ก็โอมมือไล่อันนี้นะขี้เดีอดเลยขี้เดีอดเลยบางเนียงย่อยวะเนี่ยฮะนี่เด้บังลูกบังบังมีเสียงเงียบเสีต่ปากี๋ยวนี้โอ้ยดูข่อยพี่น้องเลย,ยลมก็ไม่ได้ใจหรอกเงี้ยนี่ sang ngon ọt mà này Bà là lươn nữa, bà đùm người Thay được <coughs> xài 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 Mà mẹ ủ mà mẹ ủ mà mẹ ủ mà Thấy Hmm? đi thế Hmm? Hmm? พี่ยังหายก็บมเอกิจีบ่ะกิจีบ่ะกิจีบ่ลงอะอ่าออนี่นี่นี่นๆๆหนาหน้เนไม่หนาหาพี่หนาหากปป่อนสิปบอนไรชาวบนะ้านหนาอ,อีดาบ่หานหนาเมย์ิปอนอะไรอ่าลูอ่ะลอ่โอ้ยอารมณ์บุรีบาลุงเอ้จ้ะ อิงว้าเป็นใครม,นนม,มาหนีอารมณบอดีอารมณบอดจอยค่มะมาลมาหิงว้าไปสีบวัคซินมาอิงว้าเลยเป็นใครมาหน,นีเนาะก็เลยงดเงียบแนมมาหนีไม่อยากหายมาลุมลาคนตาเงาพี่น้อง เมืองสี่คือคือคือคนง่วงสิเอาเมืองสี่มาลูกจับเอาเลยไม่ลูกจับเอาเลยไม่กวนนอนค่จับมาลูกอะคิงด <net> ุมๆอีกละคิงอุ่นๆอีกเลยพี่น้องเอ้ยเสร็จโตก็เสร็จแล้วบ่ลูก เซ็ตโตกับเซ็จแล้วมาอนีิอดอดเบิดมือเบิดเป็นบาลุกให้แม่อุ้มเลาะไปเลาะมาอยู่มาอนีิมาลุกมาอุ้มกับอะไ้อันนี้บ่บ่มาอุ้มกับให้ดุจชาวเมียนี่บ่มาลุกเสดมาลุกเสดบ่ โดว่จับรี e um, ้่ะนะบ่จับอะไรนี่วะจับอะไรกว่าอันนี้อือหายจะโมจับหายบ่อีหล่าบ่อยากจับเอาดู ับไม่ดุกวัวนมนมจับจับแมอ่จับเอาเลยกินนักนอนลูกเด้อยี่หลักกินเนึกหนึ่งก็นอนลูกเด้อบุรินพี่น้องก็บิดมือมาหนี้ มีแต่ข้างอ้อนพี่ชิเจ็บขาเหมือนนี่บอยดินเลยเหมือนนี่ลมบ่จ่อยเมืดเมือเมือนี่หางเมืองเบออื่นเสียลมดีอยู่บ่บลุ๊กอือบลุกบ่อยากลมบ่ดีบลุกบ่อืมดี ไม่ส mm. ิออน้ยเละมีแต่อออเ่งคนตาพี่นนอะจอยใจเบืองเงี้นวขะหาเมืองชี่นะคือนอนจริงๆ่นบ่ไดนนอนพี่เพิ่นมองคนนแนมต่ำเนาะแนมแนมขวนนมเี่นมแนมต่ำหาเมืองชีเลยคือ่นนอนหมดกรเริ่มสีง่วงในแล้ว นอนก็นอนนอนเถอะละนิดพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่สบายนี่ก็โตเพิ่นอะไรนอนเขาเดียวตื่นเขาเดียวตื่นนะยก็ให้แม่อุ้มบดมือนี้มาหูุกจดเจ็บเสร็จเลยแมย์เนาะน้ำหนักเพื่อนก็หกโลเพื่อนไหนพี่น้องเอ้หกโลปไปรอบแรกรอบก่อนนั่นนั่นหาโลบ ขื้นโลนึงพี่น้อนงเนาะแต่ละเลื่อนนะเลื่อนบูดว่าแต่ละเลื่อนมาที่พน,นัดนี่เนาะขื้นโลนึงคุมชูงเพิ่นก็ขื้นอยู่แต่ว่าคุมชูงก็จอยนะลืมพี่น้อนงเนาะเพิ่นจดเมนอยู่หรอกในปื้มเพิน่นน เพราะว่าบสบายในกระตูเพื่อนเพิ่อนไม่อยากดินมาลวโอเคจะาเมจอยก็ดชิจบคิปเพียงสัมนี้ก่อนจ้ะให้อหลายกินนมก่อน ขอบุญขอบคุณเนปซีปลาลุ่งลลายเด้อที่เขามารลับชมคลิปน้องวาสนาเนาะพี่น้องอมือนี่อารมณ์บอดจอยมือนี่เป็นใครพี่น้องเนรอมือนี้เนาะเดี๋ยวมือมใหม่พูดและสีเห็นล่าเริองอีกเนาะมือนี่ไปจอยไปถ่ายลวงเบิดมือเลยพี่น้องเน้อเจีบไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายดีเด้เจอกันคลิปหนาเด้อาจาับมือแม่นแนนห้ลูไปก่อนบัส เบื้งแม่สีกดกล้องแม่นี่บ้างไปกันดูดละออโอเคไปแล้วสบายดี